หน้าเว็บของตัว Bootstrap นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าผ่านตัว URL นะครับ getbootstrap.com ได้เลยนะครับผมตามลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Bootstrap เนี่ยมันก็มีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็จะมี เวอร์ชันให้เราดูด้วยนะครับ ว่าเวอร์ชันที่เราใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ โดยเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ที่เขามีให้เราเนี่ยก็คือ 5.3 นั่นเองนะครับผม แล้วใช้งานยังไงนะครับ เราก็สามารถเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผม ก็จะมีการแนบในส่วนของตัว CDN มาให้เราด้วยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไป install เองนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานผ่านตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ CDN ที่เขามีให้บริการได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ CSS นะครับผม ก็จะใช้เป็นคำสั่ง tag link นะครับ แล้วไปดูที่ตรงไฟล์นามสกุลก็จะเป็น CSS แบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เอามาแปะนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของตัวสคริปต์ภาษา JavaScript นั่นเอง ก็สามารถที่จะ Copy มาแปะได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ผมก็แปะอย่างนี้เลยนะครับผม กด save ดูนะครับ ก็จะมีทั้ง CSS แล้วก็ JavaScript เรียบร้อยนะครับ ที่เราสามารถใช้งานบริการผ่านตัว Bootstrap ได้เลยนะครับผม โดยสามารถไปอ่าน Document เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ก็กดมาที่ Document นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมใช้เป็นแบบฟอร์มแล้วกันนะครับผม ผมก็ใช้เป็น form control นะครับ ผมก็สามารถที่จะ Copy โค้ดส่วนนี้เนี่ยที่มันมีคลาสพวก mb-3 นะครับ หรือว่า คลาสแปลกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก form control อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผม เพราะว่าทาง Bootstrap เนี่ยเขามีการเขียนในส่วนของตัวไฟล์ CSS มาให้เราใช้งานแล้วนะครับ ผมก็ลบโค้ดเก่านะครับ กด save ดูนะครับ แล้วก็ทำการแปะโค้ดใหม่เข้าไป กด save ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าตัวบล็อกของเรานะครับผม พวก input box เนี่ย หรือว่าพวกตัวฟอนต์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม เป็นในรูปแบบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปใช้งานพวก text ได้ด้วยนะครับ text พวกสีของ text ต่างๆนะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรง utility เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้งานในเรื่องของตัว text เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับผม ก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับในส่วนของตัว font size ได้ด้วยนะครับ ผ่าน .fs-1 -2 -3 แบบนี้เลยนะครับผม ตัวอย่างเช่นผมต้องการขยายฟอนต์นะครับ ผมก็สามารถที่จะทำผ่าน text ได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเป็น email address ใช่ไหม ผมก็สามารถที่จะใส่เพิ่มจากตัวคลาสได้เลยนะครับผม กด save จะเห็นว่าตัว email address ของเราเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับผม ก็จะมีลักษณะการใช้งานผ่านตัวคลาสเหมือนกับตัว Tailwind เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก พวกการ์ดต่างๆนะครับ มาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกการ์ดแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีพวก alert ต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy มาให้ดูนะครับ ผมทำการวางนะครับผม จะเห็นว่าก็จะมีรูปแบบ alert เนี่ย ที่มีรูปร่างของตัวสีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีเลยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้เราดูด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะกดปุ๊บแล้วให้เกิดการ alert เกิดขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะ copy โค้ดชุดนี้นะครับ ของภาษา HTML เนี่ยไปแปะได้เลยนะครับผม ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงโค้ดภาษา JavaScript เนี่ยก็สามารถที่จะ copy มาได้เลยนะครับ สมมติว่าผมลบตรงนี้ออกไปก่อนนะครับผมกด save ดู จะเห็นว่ากดปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่พอผม copy โค้ดในส่วนตัวภาษา JavaScript เข้ามานะครับ แล้วมาแปะ จะเห็นว่าโค้ดชุดนี้นะครับ หรือว่าภาษา JavaScript ชุดนี้เนี่ย มันจะมีผลกับตัว body นะครับ หรือว่าเนื้อหาในหน้าเว็บไซต์นะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามีการใส่เข้ามาเนี่ย เราจะต้องใส่ผ่านตัว tag body นะครับผม เราจะไม่ได้ใส่ผ่านตัว tag head แล้วนะครับ เราจะเป็น tag body แทนนะครับ เพราะว่ามันมีผลกับการ render หน้าเว็บไซต์นั่นเอง ก็สามารถที่จะใส่ผ่านตัว tag script ได้เลยนะครับผม กด save ปุ๊บ อ่ะ เราลองกดดูใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีการ alert ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานตัว alert ของตัว Bootstrap นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีพวก image slide นะครับ หรือว่า carousel นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเรามีการเลื่อนในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาความสามารถ JavaScript ตรงนี้ มาใช้งานได้เลยนะครับ เอาของตัว Bootstrap เนี่ยมาใช้งานได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นการ copy โค้ดชุดนี้นะครับ ก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าภาษา JavaScript เนี่ยเขามีการเขียนในลักษณะแบบไหนนะครับผม อย่างในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่า ตัวแท็กนะครับที่เขาใช้งานเนี่ย พวก image ต่างๆเนี่ยเขาจะแนบผ่านตัว JavaScript ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเป็นพวก carousel control previous อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในตัว CDN script ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลอง ลบของเก่าดูนะครับ แล้ว paste ของใหม่ไปดู กด save ดูนะครับ ตอนนี้ไม่มี image อะไรนะครับผม ผมก็สามารถที่จะใช้เป็น placeholder ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้เป็น source เป็น http slash slash แล้วก็จะเป็น dot placeholder นะครับ แล้วก็ slash เป็น 250 x 250 save ดู โอเค ผมก็จะ copy URL ตรงนี้มาใช้งานนะครับผม พอผมกดเซฟดูจะเห็นว่าขนาดเนี่ย มันก็จะเป็นขนาด 150 ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้พวกคุณสมบัติของตัวภาษา JavaScript ในการเลื่อนรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Framework Bootstrap นะครับ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ปรับใช้นะครับ ในการพัฒนาเว็บไซต์ของเราได้นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่เราจะ มาเรียนรู้กันนะครับ ว่าภาษา JavaScript เนี่ยถ้าเราจะเขียนนะเราสามารถเขียนได้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับผมสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าวิธีการประยุกต์ปรับใช้ นำภาษา JavaScript มาใช้งานร่วมกับตัวหน้าเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานในลักษณะไหนได้บ้างนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ